กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งกับ Anno 1800 ครับและ part นี้ก็เป็น part ที่ 21 เป็นที่เรียบร้อยฮะ <laughs> แอบนึกชื่อ part ไม่ออกเหมือนกันนะฮะโอ้เปิดกันมาที่เสียงระฆังดังเป้งเป้งเป้งโบสถ์อยู่ไหนเอ่ยโบสถ์ก็อยู่ไกลไม่ใช่หรอทำไมเสียงมันดังจังวะเนี่ยเราอยู่ที่บ้านหมู่เกาะของนิวเวิลด์นะครับก็จะเป็นเกาะที่เราเพิ่งยึดมาได้เนาะก็จะเห็นว่าวิถีชีวิตก็คือแตกต่างจากเกาะโอโวค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับทั้งชุดแล้วก็การเดินของชาวบ้านเนาะก็จะ feel ว่าอเมริกันแบบว่า จะพูดยังไงดี <laughs> ก็จะแบบว่าแนวแบบเป็นโบสถ์แบบเป็นความเชื่อของเขานะผมก็ใช้คำไม่ถูกเหมือนกันนะฮะ จริงๆมันมีเนื้อเรื่องอยู่นะครับซึ่งผมก็ไม่ได้อ่านครับไม่รู้เหมือนกัน <laughs> feel คล้ายๆคนไทยเหมือนกันนะfeel ว่าละมุงละหมาดอะไรเงี้ยคล้ายๆอยู่นะครับแต่เขาเป็นแบบว่า เคารพต่อพระเจ้าเนาะก็แตกต่างจากโอโวอยู่ครับ <laughs> เห็นปะโอโวเขาไม่มีแบบทำอะไรแบบนี้นะฮะก็เป็นวิถีชีวิตอีกแบบหนึ่งแล้วกันนะครับโอเคเปิดมาต้น part แล้วก็พาเดินทัวร์เลยแล้วกัน part ที่แล้วผมลืมครับไม่ใช่อะไรคือมันเพิ่งหายป่วยแล้วมันก็แบบเบลอๆนิดนึงครับผู้ชมก็ขออภัยด้วยนะครับยังกลับมาแบบไม่เต็มร้อยเนาะ part นี้ก็หวังว่าจะดีขึ้นแหละมั้ง <laughs> โอ้โหแล้วคือดูดิครับร้านค้าก็ทำอะไรกันวะเนี่ยมีชุมนุมด้วย อันนี้คืออะไรเนี่ยประท้วงเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะผู้ชม อ๋อ quest -1 คุณ fortune ด้วยอะไรวะ งั้นเดี๋ยว part นี้เรามาอัปเดตกันนิดนึงครับตอนนี้ปลดล็อกก็คือครบทุกอย่างแล้วนะฮะทั้งลำแล้วก็ สิ่งของต่างๆเนาะไม้ไม่พอเหรอโอเคงั้นจุดครับจุด เงินบวกแล้วเนาะแสดงว่าชาวบ้านก็คือ happy หมดแล้วนะครับ happy หมดแล้วก็เราต้องเพิ่มอะไรอีกไหมเนี่ย ไม่ต้องเพิ่มแล้วใช่ไหม งั้นเราเพิ่มขยายหมู่บ้านเลยดีปะเร็วไปปะ <laughs> part ที่เราเพิ่งอัปเกรดกันไปเองนะ part ที่เราต่อเลยเหรอ ก็ได้นะครับผู้ชมไม่ติดอะไรปะงั้นเดี๋ยวผมขอขยายทางมาเพิ่มหน่อยแล้วกันนะครับอยากรู้ขอบเขตว่าเราจะขยายได้แค่ไหนไงตีกรอบจะได้เห็นแบบเป็นภาพใหญ่ๆนะฮะอันนี้ก็ชึบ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  ชึบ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 อันนี้คือเราแบบวางแปลนเมืองไว้ก่อนนะครับมีความแบบว่าเสียงหายนิดนึงด้วยนะ <laughs> ไม่ตายผมไม่ชอบตัวเองเวลาป่วยเลยว่ะ รู้สึก ไม่ใช่ตัวเองครับ <laughs> โอเคประมาณนี้ฮะด้านล่างเราก็ขยายต่อไม่ได้เนาะเราขยายได้ข้างๆครับข้างขวานะครับที่โล่งๆอยู่ตรงนี้เนาะต่อเลยก็ได้นะผมว่าไม่ติดอะไรครับ ตรงนี้ไม่อีกครับ2ช่อง คิดว่าด้านนี้ไม่น่าเพิ่มอีกแหละน่าจะเต็มแล้วฝั่งนี้ แล้วก็ตรงนี้มาอีกช่องหนึ่งฝั่งนี้ก็ตีกรอบก่อน จะได้เห็นว่าเพิ่มได้แค่ไหนนะฮะชึบสองหลังก็เอาครับ อะไรที่เป็นหมู่บ้านผมเอาหมดนะจังหวะนี้เราต้องใช้ทรัพยากรพื้นที่ให้คุ้มค่าที่สุดแล้วด้านหลังตรงนี้เราใส่อะไรเพิ่มปะตกแต่งนิดนึงนั่นนะครับเพื่อความสวยงามอ่ะใส่นี้ไปแล้วกันนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี้ก็เป็นป้ายโอเคโอ้โห เดี๋ยวอ๋อหมู่บ้านโซนนี้เขามีการประท้วงกันเหรอเฮ้ยอะไรอะทำไมชาวบ้านประท้วงอะ เกิดอะไรขึ้นอะเงินก็บวกดีไม่ใช่เหรอทำไมโซนนี้ประท้วงเฉยเลย มีเรื่องกันแน่เลยผมว่า สถานีตำรวจนะครับ ต้องถึงมือตำรวจงั้นเหรอเนี่ยให้ตายเถอะจนตอนนี้ไฟไหม้แล้วด้วยไอ้ยะเราละเลยกอหลักจนขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย first <laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสถานการณ์แบบนี้นะงั้นผมขอเพิ่มเป็นสถานีดับเพลิงตรงนี้สักนิดนึง โอ้ จะว่าไปแล้ว เนื้อหมูมันไม่พอแล้วก็มีปัญหาเรื่องของมันหมูไม่พอ ผมห่วงเรื่องของสบู่อะขอดูหน่อยว่าสบู่ผลิตทันหรือเปล่าเอ๊ะจะว่าไปเราก็ไม่ได้กลับมาดูเกาะหลักเท่าไหร่เลยเนาะ สบู่ยังทันอยู่นะครับ จะมีในเรื่องของหมูที่เรายังเลี้ยงได้แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ๋อเพราะว่าชาวบ้านเขาประท้วงกันนะเนาะ โรงงานก็เลยปิด อะไรต่างๆก็เลยปิดนะครับแต่คือมันเซ็ตตัวนานมากอะตอนเนี้ย <laughs> อ๋อแล้วกด slow ไว้ก็ว่าไป <laughs> ก็โทษไปเรื่อยเนาะแล้วก็กดเองอะเนี่ยผู้ชม <laughs> เดี๋ยวรอเซตตัวสักครู่แล้วกันนะครับรับสมัครงานอะไรเงี้ยต่างๆคุณตำรวจมาจัดการเรียบร้อยโอ้โหนี่ไงม็อบ ไอ้ยา ขอลงไปดูหน้าตาม็อบหน่อยนี่ฮะหน้าตาม็อบของเราในที่สุดเมืองเราก็มีม็อบนะครับแล้วก็มีตำรวจมาเคลียร์เอ้ยจริงเราก็มีม็อบไปแล้วนี่หว่าแต่นี่เป็นม็อบแบบว่าแรงงานที่แบบ แต่เขาไม่ได้ม็อบแบบประท้วงเลยขนาดเท่าแบบของคุณอันนี้เนาะคุณป้ามาดามอ่ะ คุณป้ามาดามของเรานี่คือ <laughs> ผมว่าม็อบมาจากชาวบ้านนี่ชาวบ้านคือสุดๆแล้วนะครับขนาดแบบอาศัยอยู่ในเมืองยังแบบประท้วงอ่ะของเราเนี่ยจะเป็นเพราะว่าทำงานหนักเนาะ โอเคเหมือนจะลดแล้วนะเรื่องของม็อบแล้วก็มาดับไฟเรียบร้อยครับ สำหรับสถานีดับเพลิงก็ตอนนี้กลับมาทำงานที่ปกติแล้ว เอาน่างานมันก็ต้องหนักกันบ้างนะ ไม่มีอะไรสบายหรอกใช่ไหมล่ะ ถ้างานสบายทุกคนก็รวยกันหมดแล้วสิใช่ไหมล่ะคนเราก็ต้องเริ่มจากงานลำบากลำบากนั่นแหละ ว่าไปนั่น มาเรากลับมาที่เกาะนิวเวิลด์ของเราดีกว่าเกาะนิวเวิลด์ลูกรักของพ่อ <laughs> โซนนี้เหมือนจะโบสถ์เหมือนจะไม่ถึงนะครับ โซนนี้ถึงอยู่เนาะแล้วก็โซนท้ายเมืองโบสถ์จะไม่ถึงแสดงว่าอาจจะต้องสร้างโบสถ์ที่โซนนี้สักจุดหนึ่งนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมตีกรอบเป็นวงกลมเลยแล้วกันนะครับไม่ใช่สิเป็นสี่เหลี่ยม <laughs> มีความแอบงงๆนิดนึงนะแล้วก็ตรงนี้มีโบสถ์แล้วใช่ไหมแสดงว่าจริงๆตรงโบสถ์ต้องอยู่เนี่ย <laughs> งั้นขออนุญาตย้ายออกหนึ่งหลังนะครับแล้วก็เพิ่มโบสถ์ลงไปไม่ได้อีกเนาะขออนุญาตย้ายออกสองหลัง เพื่อความสวยงามและเท่าเทียม นี่โบสถ์มาแล้วแล้วก็ฝั่งนี้สถานดับเพลิงถึงไหมถึงอยู่นะฮะดังนั้นผมจะไม่เพิ่มละ เพื่อการประหยัดตังค์นะครับโอเคแล้วก็ถ้าอย่างนี้เราสามารถสร้างเป็น โซนใจกลางเมืองเราอัปเกรดเลยดีกว่า ชึบ เอามา4หลัง โอเคกลายเป็นเมือง independent เรียบร้อยครับปลดล็อกมาเป็นตอร์ตินยาครับแล้วก็มี town hall ปลดล็อกมาแล้วก็เรื่องของ brick นี่แหละสิ่งที่เราต้องการโรงงานทำ brick เดี๋ยวเป็นอันนี้ก่อนแล้วกันแปลนก่อน กว่าสร้างมาแล้วไม่มีคนงานอะดิ จะแย่เอานะฮะ ปัญหามาเต็มๆ <laughs> งั้นผมขอใช้โซนนี้ต่อเลยด้วยกันนะครับ เฮ้ยเรือเราโดนโจมตี โอ้โหพี่ เรือพี่ก็มีอยู่แค่เนี้ย โอ้จะบ้า อ่ะ ห้าวเหรอครับ เรือพี่ก็มีอยู่แค่เนี้ยเรือพี่ก็มีอยู่แค่นี้ สักหน่อยสักหน่อย มีอะไรเนี่ย โอ้ยเกลือมากโอ้ไม้ทำไมไม้เยอะจังวะเนี่ยเราขนส่งไม้ได้เหรอวะผู้ชม โอเคไม้เราจะไม่เอาแล้วครับไม้น่าจะตันแล้วนะ เห็นก็ไม่เอาไม้แล้วครับปล่อยขายเลย <laughs> ปล่อยเลยแล้วกัน ก่อนหลังเราไม่มีไม้นะแต่เราไม่เอาละ <laughs> โอเคได้คนใส่เห็นเนี่ยอันนี้ก็วิ่งแบบ อายาเงินเหลือ700แล้วโอเครู้เรื่องครับต้องกลับมาดูกอหลักอีกแล้วผู้ชม กอหลักเกิดปัญหาแน่นอนเลย ปลาลดลงโอเค โรงงานผลิตปลากลับมาทำงานนะครับไส้กรอกลดลงนี่ก็ปัญหาอีกแล้วสบู่โอเค เบียร์เหลือ7ตันนี่อ๋อตันลำมันหมดเนาะ ทำอะไรได้ไหมนะ นี่ไงลำมาแล้วลูก <laughs> นี่ลำมาส่งโอเค กลับมาบวกไหมโอเคกลับมาบวกเถอะเป็นห่วง ผมว่าเราควรเพิ่มโรงงานเบียร์จริงๆแล้วว่ะผู้ชม <laughs> ผมพยายามแบบ ปรับให้มันแบบพอดีพอดีแล้วนะแต่มันไม่ได้จริงครับ ขออนุญาตเลยแล้วกัน ดังนั้นก็ผมขออนุญาตเลยแล้วกันนะ เพิ่มโรงงานทำเบียร์เพิ่มอีกสักหนึ่งจุดนะครับ ชึบ แล้วก็นี้อาจจะต้องลดการทำงานลงแล้วเนี่ย ตอนนี้คืออ๋อมันบริโภคเยอะกว่าใช่ไหม ผลิตได้น้อยกว่าเนาะมันก็จะแบบ ไม่ค่อยแบบสมดุลเท่าไหร่นะครับ สีฟ้านี่น่าจะเป็น demand นะฮะแล้วก็สีเขียวนี่เป็น supply ก็คือสิ่งที่เรามีอยู่เนาะซึ่งดูดิฮะตลาดตอนนี้คือ demand เยอะกว่าแบบใกล้ๆเกือบครึ่งอยู่นะ <laughs> เหมือนแบบพอดีปริ่มๆมาสักพักอะฮะมันก็เลยแบบ ไม่พอนะฮะประมาณนั้นอ่าฮะตอนนี้คือเน้นเป็นเรื่องของเบียร์นะครับที่เราไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นี่แย่นี่แย่ แย่ผมแย่ เรื่องของ hop อะไรก็มีพร้อมมาละ หวังว่าน่าจะดีขึ้นแหละ <laughs> แต่คือ warehouse นี้ไม่ไหวแล้วเนี่ย ฝืนๆไปก่อนแล้วนะ อะไรใช้ได้ก็ใช้นะครับประหยัดประหยัดไปอ่ะเรากลับมาปวดหัวเรื่องตอตินย่างเราดีกว่า <laughs> อย่างน้อยๆที่นี่ก็ปลูกข้าวโพดไม่ได้โอ้ยจะบ้าตายอะไรวัน แล้วมีข้าวโพดขายไหม มีใครขายข้าวโพดไหมเอางี้ดีกว่าให้ตายเหอะโอ้โหเกาะเรามันแบบ เราเล่นในโหมด expert เนาะมันก็น่าจะโหดขึ้นแหละครับแย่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 ผมแย่ผมแย่ผมขอหาก่อนว่ามีอะไรขายไหมเนี่ย เขาไม่มีอะไรขายเลยอ่ะ นี่ก่อนนี้มีข้าวโพดว่ะผู้ชมสงสัยเราต้องเจอหน่อยอีกละ <laughs> ผมว่าเราได้เจอป้ามาดามอีกแล้วอ่ะผู้ชมขออนุญาตต่อเรือแล้วก็ไปเจอกับป้าหน่อยแล้วกันนะครับป้า <laughs> part นี้จะได้เจออีกเนี่ยโอเคก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมตัวสักครู่แล้วกันนะครับเพื่อเตรียมตัวบวกเนาะตัดกันไปที่กองเรือพร้อมเลยแล้วกันนะฮะโอเคเจอกันครับทุกคนเอาละฮะทุกคนในสุดกองเรือเราก็ครบเป็นเรียบร้อยครับถามว่าจะไหวไหมก็อีกเรื่องแล้วกันนะฮะ <laughs> ดูทรงแล้วก็แอบยากอยู่เหมือนกันนะครับไปเดี๋ยวเราลองไปดูก่อนแล้วกันนะครับว่าจะไหวไหมนะก็รอบนี้เรามีกองเรือไม่เยอะมากครับมี Ship of the Line 2ลำแล้วก็ gunboat 1ลำฮะแล้วก็เป็นฟริเกต1ลำแล้วก็มีเป็น flagship 1ลำนะครับผมจำชื่อเรือสลับกันแล้วตอนนี้ <laughs> ไปครับลองเล่นมาดูฮะตรงนี้ครับผม จุดนี้คือมีข้าวโพดใช่ไหมที่เราต้องการหรือเปล่าวะถ้าผมจำไม่ผิด <laughs> เราต้องใช้ข้าวโพดทำไปแล้วนะฮะผมลืมไปแล้วโอ้โหคือไม่ใช่อะไรครับ ผมอ่านแล้วผมก็ลืมมา <laughs> ลืมมาแบบเล่นต่อไงคือมันข้ามวันนะครับผมก็จะมีเป็น ตอร์ติญญาใช่ไหมที่เราต้องการแล้วเฮ้ย เฮ้ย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  โอ้โห เราเผลอแป๊บเดียวนะเนี่ยเขายังไงเนี่ยลำเนี้ยหืม คืออะไรคือมาจอดไว้เฉยหรือว่าไงจะยิงหรือไม่ยิงเดี๋ยวก่อนนะฮะคือถ้ามาอย่างนี้คือผมก็ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับมาข่มขู่หรือว่าอะไรครับหรือว่าจะยิงไหมถ้ายิงผมจะได้กลับมาใส่ <laughs> โอเคเขาน่าจะไม่ยิงครับเขาแค่จะมาขู่เฉยโอ้ยเสียเวลาจริง เราจะบุกกันแล้วผมมา เขามีป้อมปืนทั้งหมด4กระบอกนะครับรวมท่าเรือด้วยเนาะ เป็นป้อมปืนธรรมดา3อันแล้วก็ป้อมปืนที่ยิงกับท่าเรือกันไม่มีที่ฮิวครับสบายๆแต่คือมันจะอึดทนที่แบบว่ามันจะบุกไหวหรือเปล่าก็อีกเรื่องนะฮะ <laughs> ผมจะให้เรือลำนี้นำแล้วกัน เลือดเรือลำไหนเยอะสุดนะปึ๊บจอดก่อน เรือลำนี้เลือดมีประมาณเท่าไหร่อ่ะ 4,000 โอเค เรือลำนี้ล่ะ เรือนี้ก็โอเคคือประมาณ 4,000 ครับเยอะสุดอันนี้ก็ 2,000 อ่ะงั้นผมให้เรือที่ผมเพิ่งต่อใหม่ลำเลยแล้วกัน <laughs> นำเลยแล้วกันนะฮะไปลุยครับ บุก เต็มกำลัง let's go แล้วก็ที่เหลือขนาบข้างมาฮะ โอเคมี quest ครับผมเดี๋ยวผมรับก่อนแล้วกันนะบวก5เมื่อกี้แอบติดลบอีกคุณลอนโซ่เขาแบบว่าขี้น้อยใจจังวะช่วงนี้ <laughs> เฮ้ยตรงนี้มีเกาะอย่างนี้ว่ะผู้ชมเอ้ยน่าสนใจอาจจะเป็นเกาะที่เราสามารถทำลำเพิ่มได้ครับ แล้วทำไมเรือลำแล่นช้าจังวะเนี่ยผู้ชม <laughs> เร่งเวลาไปแล้วนะครับไปไปไป โอเคเริ่มยิงแล้วครับจังหวะนี้แหละลุยโลด บุกเต็มกำลังครับผม ไปไปลุมยิงครับผม ลุมยิงเข้าไปลุมยิงเข้าไป โอเคครึ่งหลอดละ เรือเราเนี่ยครึ่งหลอดละ โอเคนี่ก็ออกมาพักได้ครับ โอเครุมยิงครับรุมยิงอย่าพังได้ปะอย่าพังได้ปะถอยได้ปะถอยได้ปะ ทำไมพังได้จะ happy มาก <laughs> โอเคกันบดออกมาด้วยดีมากเมื่อกี้กันบดโดนยิงครับเอ้ยกันบดกันบดกันบดมีอีกออกมาอีก ทีเดียวโอเค รอดครับ แล้วก็ลุมยิงไปฮะ ลุมยิงไปฮะ โอ้ รวดเร็วทันใจครับผม <laughs> เรียบร้อยครับ part นี้แล้วก็ยึดได้อีกหนึ่งเกาะนะครับผมเป็นเกาะของคุณมาดามนั่นเองแล้วก็เคลมเลยครับ คือตอนนี้เมืองเราประสบปัญหาใหญ่ก็คือ เป็นพวกของลำอะไรอย่างเงี้ยครับไม่พอเนาะแล้วก็โอ้ <laughs> โจรสลัดมาเต็มเลย ก็คือชิปอัพเวลาเราจะพังแล้วโอเคเราก็ได้มาอีกหนึ่งเกาะนะครับผมนี่โอเค สวยงามครับก็ถือว่า quest part นี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยฮะแต่จริงๆแล้วก่อนหน้านี้มันแอบมี quest ของซานต้านะทุกคนเป็นแบบว่าหิมะตกอะไรอย่างนี้แต่คือมันแบบ ผมอัดไม่ทันเอาจริงๆคือเราสามารถปิดคลิปได้แล้วครับ part นี้ จ<laughs> ริงๆคือ มันมี quest แบบว่าไม่รู้ว่าเป็น quest หรือเปล่าน่าจะเป็นอีเวนต์นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้อัดในช่วงของคริสต์มาสเนาะเขาก็จะมีแบบว่าเป็น Easter egg แบบนี้นะครับผมขึ้นรูปไปดูนี่เป็นรูปแบบว่าซานต้าขี่ เกวียนแบบนี้เลย <laughs> คือมันเท่มากนะครับผมอัดไม่ทันเฟรมแม่งร่วงจัดๆ <laughs> แต่สวยดีนะทุกคนก็ สุขสันต์วันคริสต์มาสย้อนหลังนะครับผมก็คลิปนี้อาจจะลงวันเสาร์ปะถ้าตัดทันนะถ้าไม่ทันก็น่าจะวันอาทิตย์นะครับ โอเคช่วงนี้ก็ปลายปีแล้วนะผมว่าอยากทำคลิปให้ลงถึงปลายปีเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับก็ไปเท่าที่เราไหวเนาะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าปีนี้เราจะไปกันได้แค่ไหนนะครับสำหรับช่องเราเนาะแต่คือปีหน้าเราก็อยู่กันต่อแบบว่า ยาวๆครับผมเดี๋ยวเรามา spoil ในปลายปีดีกว่าเหมือนที่เราเคยทำนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะฮะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันอีกที EP หน้าฮะ